สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำนะคะ ในตอนค่ำๆเนี่ยจักหน่อยตอนนี้สามทุ่มยี่สิบห้านาทีแล้วค่ะ กินข้าวหัวกะอิ่ม อ่า น้ำจะบอกว่าน้ำ น้ำ เอ่อ อยู่ห่างจาก เมืองใหญ่ที่ใกล้สุด เอ่อ ประมาณยี่สิบนาทีขับรถเนาะค่ะเนาะ น้ำไปร้านนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> สิสิไปร้านนี้ น้ำไปร้านนี้มาเนาะค่ะ เนื่องจากเพื่อนบ้านน้ำบอกว่า มันมีของ อ่า อ่า exotic เนาะค่ะ เขาบอกว่าแบบนี้ บอกว่าเป็นของที่คนเอเชียบ้านเราสามารถที่จะหาได้เนาะค่ะ อย่างบักกูด อย่างบัก บักพริก อย่างหอมป้อม ใบ อืม กล้วยจั่งซี้น่ะแหมค่ะเพื่อนๆ บักม่วง ขิง ข่า ตะไคร้จั่งซี้นะ มันมีอยู่นั่น เธอลองไปหาเบิ่งเด้อ จริงๆแล้วน้ำก็อยากได้พวกข้าวเหนียวข้าวหยังน่ะ จริงๆแล้วมันบ่มีเด้อค่ะ น้ำไปหา มันบ่มี แต่มันมีใบตองขาย ตอนแรกน้ำว่ามันมีใบตองแม่นบ่ น้ำก็เลยอยากเฮ็ด อ่า ขนม อืม ข้าวต้มมัด อยากกิน สามีน้ำก็อยากกินเนาะค่ะ ก็เลยซื้อ อ่า ใบตอง แล้วก็กล้วย กล้วยเนี่ยบ่แม่นกล้วย กล้วยน้ำว้าเด้อค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นกล้วยสีชมพูอะ เป็นของแอฟริกาหรือจั่งใดประมาณเนี้ยล่ะค่ะ แล้วก็แต่ว่าน้ำจะบอกว่าน้ำไปหาข้าวเหนียวแล้วมันบ่มี น้ำบ่มีข้าวเหนียวอยู่บ้านนะเพื่อนๆ น้ำมีตั้งแต่ข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ เอาเสียงดังๆนี่เป็นเสียงน้ำต้มน้ำร้อนเนาะค่ะ น้ำต้มน้ำร้อนไว้ถ้ากินชาตอน ตอนก่อนนอนเนาะค่ะ เอ้า บัดนี้น้ำจะบอกเพื่อนๆว่าน้ำไปได้ อิหยังที่น้ำถูกใจเนาะค่ะเนาะ <laughs> น้ำจะบอกเพื่อนๆว่าน้ำได้บักพริกมาเนาะค่ะ บักพริกเป็นของบักพริกไทยเด้อค่ะเด้อ เป็นของไทย หลายอยู่เด้อเพื่อนๆเนี่ย เขาขายตกกิโลกรัมละเท่าใด กิโลกรัมละยี่สิบสี่ยูโรแปดสิบเซนต์เนาะค่ะเนาะ เอาจั่งใดเดี๋ยวน้ำจะขึ้นไว้ให้เนาะค่ะว่าประมาณ ประมาณเท่าใดเนาะค่ะ ต่อหนึ่งกิโลน้ำนี่ซื้อมา น้ำ น้ำจับยัดๆใส่จั่งซี้เนาะค่ะ น้ำบ่รู้ว่ามันจักกิโลจักกรัมเนาะค่ะเนาะ บังเอิญว่ามันอยู่ที่สองร้อยยี่สิบกรัมเนาะค่ะ น้ำจ่ายไปประมาณห้ายูโรสี่สิบหกเซนต์เนาะค่ะเนาะ ห้ายูโรสี่สิบหกเซนต์ก็ได้กินโดนเติบได้เพื่อนๆ มันบ่แพงสำหรับน้ำ น้ำว่ามันบ่แพงเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะน้ำหาบ่ได้น้ำก็บอกว่ามันบ่แพง บัดนี้น้ำจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่น้ำมาอยู่ฝรั่งเศสสิบปีเนี่ย น้ำคิดอยากกินตลอดเวลาเนาะค่ะ คืออิหยัง น้ำไปเจอมื้อนี้เนาะค่ะ จริงๆน้ำจะบอกว่าน้ำเจอหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าน้ำบ่เคยได้ดมกลิ่น น้ำก็เลยบ่รู้ว่ามันคือผักชีลาว นี่คือผักชีลาวนะเพื่อนๆ ผักชีลาวที่เราไว้แต่ใส่อ่อมน่ะแหมค่ะ สมัยเด็กน้อยนี่พ่อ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 เอื้อยอ้ายอิหยังเพิ่นปลูกไว้นำสวนนำหยังซี้นะผักชีลาวอันนี้ผักหอมป้อมเด้อน้ำเอิ้นผักหอมป้อมเด้ออันนี้เด้อผักชีลาวนี่เพื่อนๆกำเนี่ยน้ำซื้อมาบ่ถึงหนึ่งยูโรเนาะค่ะมันเก้าสิบเก้าเซนต์ เก้าสิบเก้าเซนต์น้ำดมเบิ่งน้ำบอกสามีว่านี่มันคือชื่อผักอิหยังเนาะค่ะเนาะสามีน้ำบอกว่ามันชื่อว่า anise ถ้าน้ำเว้าบ่ผิดเนาะค่ะเนาะชื่อชื่อว่า anise ในนี้เขาเขียนว่าอิหยัง Anise Anise bouquet เนาะค่ะเดี๋ยวน้ำจะขึ้นไว้ให้เด้อเพื่อนๆมันอยู่ที่เก้าสิบเก้าเซนต์เนาะค่ะบ่ถึงหนึ่งยูโรเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำบอกว่าน้ำจะบอกว่าน้ำซื้อไก่มาเนาะค่ะเนาะซื้อขาไก่มาน้ำจะมาอ่อมใส่ไก่มื้ออื่นนะคะเพื่อนๆอยากกินอยากกินอย่างแรงเลยขอสามีว่าฉันซื้อนะซื้อก็ซื้อทำไมสามีน้ำว่าจริงๆน้ำก็เห็นอยู่คาฟูเพื่อนๆเนี่ยซ้ำเนี่ยจำจะบอกว่าเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำนี่เด้อเขาขายอยู่ในเอ่อซองพลาสติกซ้ำเนี่ยเกือบสองยูโรฮะฮะเอ่อ <coughs> พยายามว่าเฮ็ดชาให้แหน่ว่าซั่น <laughs> เอาน้ำจะเฮ็ดชาพยายามให้เพื่อนๆเบิ่งว่าน้ำเฮ็ดจั่งใดแล้วน้ำจะมาเว้าต่อเด้อเพื่อนๆเด้อเอ่ออันนี้คือชาของสามีน้ำเนาะเอ่อเฮ็ดบ่โดนเนาะค่ะอันนี้เป็นแก้วประจำตัวเราเนาะค่ะเราเฮ็ดแตกก็ต้องเป็นแก้วเหล้าแม่นบ่อันนี้มันเป็นอ่าชาเนาะค่ะเป็นชาแล้วน้ำซื้อต้นมันมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะซื้อต้นมันมาปลูกไว้สิปลูกไว้สวนแล้วมันใหญ่แล้วเราก็เก็บไปตากแห้งเนาะค่ะเนาะแล้วก็น้ำก็จะเอาใส่อันนี้เนาะค่ะเนี่ยอันนั้นก็จะปิดฝาแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่ของสามีก็ง่ายๆนะคะเนาะนี่ตั้งใส่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็เอาน้ำร้อนเทใส่อันนี้คือของยายเหม่งแล้วๆเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนะจะไปให้เล่ากัน เอาเฮ็ดชาให้เราแล้วแล้วพยายามเราบ่ค่อยสำบายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้มื้อนี้เป็นวันจันทร์เด้เพื่อนๆอ่ะบัดนี้ล่ะเราจะบอกว่าเนื่องจากมันอยู่ในซองพลาสติกแม่นบ่ค่ะผักชีลาวเนี่ยน้ำเลยบ่เคยได้ดมกลิ่นจักเทื่อน้ำไปเฮ็ดมื้อนี้มันมันมัดแล้วก็มันจุ่มไว้ในในน้ำอะแม่นบ่น้ำก็เลยโอ๊ยลองดมเบิ่งก็น่าละมันเด็ดเด็ดดมเบิ่งผักชีลาว <laughs> ดีใจแฮงหลายบอกว่าสามีมันมีอยู่อันเดียวเนาะค่ะน้ำก็เลยซื้อมาอันเดียวนี่กำนี่เก้าสิบเก้าเซนต์เนาะค่ะเนาะน้ำก็สิเฮ็ดกินมื้ออื่นน้ำก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆแล้วบัดนี้น้ำจะให้เบิ่งเพื่อนๆผักหอมป้อมผักหอมป้อมเห็นเป็นจั่งซี้บ่ต้องปลูกเองก็ได้แม่นบ่เพื่อนๆแต่ว่าน้ำซื้อเม็ดมาปลูกแล้วล่ะค่ะเบิ่งเพื่อนๆเบิ่งหมดนี่เป็นสามกำเด้เพื่อนๆนี่กำละเก้าสิบเก้าเซนต์น้ำซื้อหอมป้อมมาเนาะค่ะเนาะน้ำจะบอกว่ายูคาฟูเนี่ยขนาดเนี่ยน้อยประมาณเนี่ยขนาดเนี่ยนะคะสอง สองยูโรเนาะค่ะเนาะเกือบสองยูโรหนึ่งยูโรเจ็ดสิบกว่าเซนต์เจ็ดสิบแปดสิบเซนต์เนาะค่ะเกือบสองยูโรเนี่ยน้ำซื้อมาสามยูโรอ่ะน้ำจะตัดแล้วก็เอาใส่ซองแข็งไว้ไว้ใช้เฮ็ดกินเนาะค่ะบางคนเขาเจ้าก็บ่ค่อยเอาใส่ซองแข็งแต่น้ำจะเอาใส่ซองแข็งเพราะว่ามันได้กินโดนเนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้น้ำก็ได้อ่าตะไคร้มาเนาะเพื่อนๆตะไคร้เนี่ยมันกิโลกรัมกำละจักบาทตะไคร้มันกิโลกรัมละอ่ะเก้าเอ้ยสามยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เนาะค่ะน้ำซื้อมาอยู่มันเป็นมัดมัดนี่เนาะค่ะมันตกอยู่สามร้อยหกสิบหกกรัมเนาะค่ะมันก็ตกอยู่หนึ่งยูโรสี่สิบหกเซนต์ถูกถูกเพื่อนๆมื้อหลังน้ำจะไปเอามาอีกอ่ะน้ำจะปลูกจากสามสี่ต้นเนาะค่ะน้ำจะไปปลูกจะไปลงกระถางเนาะค่ะเนาะน้ำจะไปปลูกแล้วว่ามันจะเกิดให้น้ำบ่เนาะค่ะเนาะอ้าวเพื่อนๆบัดนี้มื้ออื่นน้ำก็จะเฮ็ดอ่อมไก่ใส่ผักชีกินเนาะค่ะก็อยู่บ้านผู้เดียวได้มื้ออื่นจั่งใดก็เอาจั่งใดก็เบิ่งน้ำเฮ็ดให้กินมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ Qu'est-ce que tu vois
Tu pourrais me fermer les rideaux? Il est nuit.
Ah, tu peux pas fermer?
Non, il fait trop noir, j'arrive pas à voir.
Ah d'accord, ok, ça va. อ่ะน่าจะไปปิดหน้าต่างให้ลูกก่อนค่ะลูกสินอนแล้วสามทุ่มครึ่งจริงๆเขานอนสองทุ่มฝรั่งเศสมันเปลี่ยนเวลาเนาะค่ะเนื่องจากมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วเขาเลยเปลี่ยนเวลาให้มันเร็วขึ้นเนาะค่ะเนาะมันก็เลยปกติมันน่าจะอยู่สองทุ่มครึ่งตอนนี้มันเป็นสามทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะอ่ะจั่งใดก็จะติดตามน้ำมื้ออื่นเนาะค่ะว่าน้ำสิเฮ็ดอ่อมไก่จั่งใดเนาะค่ะเนาะ Quoi qu'il ค่ะเพื่อน ใส่ผักหอมป้อมหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ มีเด้ก็ใส่ตัว เอาค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วเนาะค่ะอีกสิบนาทีจะเที่ยงเนาะค่ะน้ำก็จะกินข้าวเนาะค่ะเนาะเฮ็ดอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะน้ำลายไหลโยดๆอยากกินหลายเนาะค่ะน้ำรู้สึกว่าน้ำเมื่อยเมื่อยเด้อค่ะน้ำเพลียคิดว่าน้ำติดเอ่อบ่แม่นโควิดน่าจะบ่แม่นโควิดน่าจะเป็นกริปเนาะค่ะอยู่นี่เขาจะเอิ้นกริปเป็นไข้หวัด อ่าที่มันแบบมันจะเมื่อยนะเพื่อนๆเป็นไข้มันจะหนาวตลอดเวลามันน้ำจะเป็นอาการแบบนี้เนาะค่ะหนาวหนาวเป็นช่วงหนาวแบบหนาวเข้ากระดูกเลยจังซี้นะมื้อวานสามีน้ำก็เมื่อยเนาะค่ะเมื่อยแบบลุกบ่ขึ้นเลยเด้อเพื่อนๆจนบ่ได้ไปทำงานเนาะค่ะจนอ่าลางานมื้อวานนี้มื้อนี้ก็ไปทั้งที่แบบก็บ่ได้แบบอ่าแข็งแรงดีเนาะค่ะเนาะก็เมื่อยเมื่อยคักๆนั่นล่ะแต่ว่าก็ต้องไปเนาะค่ะเนาะเอ้าบัดนี้น้ำหิวข้าวแล้วเพื่อนๆน้ำก็จะไปกินข้าวแล้วก็อ่าน่าจะพักผ่อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ภารกิจน้ำนี่หลายเนาะค่ะเสาร์อาทิตย์คือบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เฮ็ดแต่เวียกกับสามีเนาะค่ะบ้านช่องห้องหอน้ำนี่บ่ได้ เก็บบ่ได้กวาดเลยแล้วเสื้อผ้าลูกก็บ่ได้รีดเลยเนาะค่ะรีดเทื่อละชุดสองชุดให้ลูกไปโรงเรียนบัดนี้น้ำก็จะไปซักผ้าแล้วก็รีดผ้าเนาะค่ะเนาะอากาศก็บ่ดีค่ะมื้อนี้มืดๆเอาจั่งใดก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะเนาะแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย